สวัสดีครับแฟนเพจมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับรถ Xpander นะครับ Cross ตัวใหม่ล่าสุด เป็นสีที่ขายโคตรดีที่สุดในตอนนี้นะครับแล้วก็ 2 คันนี้เนี่ยนะครับเป็นการตกแต่ง 2 แบบ 2 สไตล์นะครับ จะหล่อเท่แค่ไหนนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับไปชมกันเลย โอเคนะครับแล้วก็เราอยู่กันที่ห้องส่งมอบที่มิตซูพระนครสายไหมนะครับด้านซ้ายมือของผมนั่นคือ Xpander Cross ตัวใหม่ล่าสุดและด้านขวาก็ Cross ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกัน2คันนี้แตกต่างนะครับราคาต่างกัน 10,000 บาทต่างกันยังไง นะครับคันซ้ายมือผมเนี่ยนะครับคือ Xpander Cross สีเขียวหลังคาดำนะครับส่วนฝั่งด้านขวามือของผมเนี่ยคือสีเขียวล้วนนะครับ2คันนี้ราคาต่างกัน 10,000 บาทต่างกันอะไรบ้างครับสีเขียวหลังคาดำกับสีเขียวล้วนนะครับในส่วนของสีเขียวหลังคาดำเนี่ยนะครับ จะเห็นชัดสุดเลยนะครับนั่นคือหูกระจกเห็นไหมหูกระจกเนี่ยนะครับสีเขียวหลังคาดำหูกระจกต้องดำแบบนี้นะครับดำมาจากโรงงานนะครับดำมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับรวมทั้งหลังคาแล้วก็ราวหลังคาเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีดำออกมาจากโรงงานแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นแบบเซอร์ไพรส์มากๆนั่นคือฟอนต์ของโลโก้ Xpander ที่ฝากระโปรงรถครับ จะเป็นฟอนต์สำหรับ Xpander Cross สีเขียวหลังคาดำและสีขาวหลังคาดำสองสีนี้เท่านั้นนะครับสีอื่นเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวล้วนสีขาวล้วนหรือสีขาวดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับจะเป็นฟอนต์ที่เราต้องมาติดตั้งเพิ่มแต่ฟอนต์โลโก้ Xpander Cross สีเขียวหลังคาดำและขาวหลังคาดำเนี่ยนะครับจะเป็นฟอนต์ที่ติดออกมาจากโรงงานของมิตซูที่อินโดนีเซียเลยนะครับขวามือของผมสีเขียวล้วนราคา 956,000 บาทซ้ายมือของผมราคา 966,000 บาทนะครับ ออปชั่นอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีการตกแต่งทั้งหมด 2 แบบ 2 สไตล์ด้วยกัน เดี๋ยวผมเริ่มจากคันด้านขวามือของผมก่อนครับ นั่นคือ Xpander Cross สีเขียวนะครับ สีเขียวล้วนเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถของพี่พักนะครับนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะไปส่งที่จังหวัดนครปฐมนะครับนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะ เรามีบริการทำเอกสารถึงบ้านหรือที่ทำงานนะครับ มีบริการจัดส่งรถให้ทั่วประเทศเลยนะครับ สวยงามแบบนี้ครับ คันนี้ครับพี่พัก ยอมไม่ได้เลย พี่พักบอกว่าเห็นชุดแต่งนี้แล้วต้องซื้อกับน้องป้อน้องมิ้นเท่านั้นนะครับ นั่นคือชุดแต่งของ Rider M ครับ ชุดแต่ง Rider M เนี่ยนะครับ เป็นชุดแต่งของ Xpander Cross ที่ออกมาเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็น Xpander Cross ตัวเก่า หรือ Xpander Cross โฉมปัจจุบันนะครับ ด้วยความที่เป็นสไตล์ของ Rider M เนี่ยนะครับเขาจะมีโลโก้อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านล่างของป้ายทะเบียนนี่นะครับ เขียนว่า Sport Rider M เป็นสีขาวสลับกับสีแดงนะครับ รวมทั้งตัวสเกิร์ตเนี่ยนะครับที่ให้มาจากโรงงานนะครับ ด้านข้างของเขานะครับจะมีไฟนะครับ ไฟของสเกิร์ตเนี่ยมานะครับ เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆ Nike นะครับ แล้วก็มีไฮไลท์สีแดงบริเวณนี้ครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ตขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ สเกิร์ตทำออกมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ของ Rider เนี่ยนะครับ ก็เด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ นั่นคือ Rider บริเวณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ สวยงาม ขยับลงมาด้านล่างอีกนิดนึงครับ จะเห็นติ่งบริเวณนี้นะครับ นั่นคือกล้องที่ติดในส่วนของด้านหน้ารถ เป็นกล้องเลนวายนะครับ เป็นกล้องเลนวาย ถ้ามีติ่งแบบนี้สันนิษฐานไว้เลยนะครับ คันนี้นะครับพี่พักมีการอัปเกรดจ่ายตังค์ซื้อเพิ่มในส่วนของกล้อง 360 องศารอบคัน ซึ่งกล้อง 360 องศารอบคันของมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยจบวิศวะเนาะนะครับทำงานวิศวะมานะครับ จะมีความรู้เรื่องของสเปคพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ลูกค้าติดตั้งกล้อง 360 องศาเพิ่มเนี่ยนะครับ ผมจะแนะนำให้เพิ่มสเปคของจอหน้าด้วย ซึ่งผมไม่ใช่แนะนำดีกว่า ผมจะบังคับเพิ่มสเปคเลยนะครับ เนื่องจากว่า จอถ้าเป็น Android นะครับ RAM 2เนี่ยนะครับ เวลาติดกล้อง 360 องศาไปเนี่ย การใช้งานจะไม่เสถียรนะครับ มันจะมีโอกาส lag หรือค้างเกิดขึ้นนะครับ แต่พอเราอัปเกรดในส่วนของกล้อง 360 องศาเนี่ยนะครับ ผมจะให้ลูกค้านะครับเปลี่ยนเป็นจอ Android ที่มันแรงขึ้นก็คือเป็น RAM 4 นะครับ ขั้นต่ำนะครับ สามารถอัพได้ถึง RAM 6 เลยนะครับ แต่ว่า RAM 4 ก็เพียงพอแล้วนะครับทำให้มันดูภาพ smooth นะครับ แล้วการ touch screen เนี่ยนะครับจะเร็วขึ้นนะครับ แถมนะครับพี่พักอัปเกรดนะครับได้ในส่วนของการรับประกันด้วยนะครับ ปกติกล้องกับจอเนี่ยเขาจะรับประกันกัน 6 เดือนหรือ 1 ปีนะครับ ของผมรับประกัน 2 ปีนี่นะครับ ใช้ยาวๆไปเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลเรามี service บริการดูแลท่านถึงหน้าบ้านถึงที่ทำงานท่านเลยนะครับ ไม่ต้องเอารถเข้ามาที่ศูนย์นะครับ ถ้าเกิดกล้องหรือจอมีปัญหานะครับ ถ้ามีปัญหาแก้ไม่หายเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่มิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งนะครับอย่างที่ผมกับน้องมิ้นเน้นย้ำอุปกรณ์แต่งทุกชิ้นเนี่ยนะครับผมจะคัดเกรดมาให้ลูกค้าโอเคนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับที่ด้านหน้านะครับของผมนี่นั่นก็คือ Xpander Cross สีเขียวหลังคาดำซึ่งคันนี้นะครับเจ้าของรถคือพี่กิ๊กนั่นเองนะครับเป็นลูกค้า FC จากจังหวัดพัทยาไม่ใช่นะครับจังหวัดชลบุรี นะ <laughs> ครับพัทยาเป็นเพียงอำเภอหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งคันนี้นะครับเดี๋ยวจัดส่งวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ผมเดินทาง2ที่ 1 นครปฐมตอนบ่ายมาไปพัทยาต่อเท้าเป็นไฟ นะครับเท้าเป็นไฟเลยใช่ไหมนะครับสวยงามนะครับมาดูกันครับคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะครับลูกค้าแทบไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับโลโก้ที่ติดมาบนฝากระโปรงเหมือนที่ผมบอกครับจะเป็นฟอนต์ที่ติดออกมาจากโรงงานที่อินโดนีเซียเลยแบบนี้นะครับเขียนว่า Xpander Cross นะครับเป็นฟอนต์ที่มีเฉพาะสีเขียวหลังคาดำและขาวหลังคาดำเท่านั้นนะครับเขียวล้วนขาวล้วนไม่มีสีอื่นไม่มีนะครับสีอื่นต้องติดเพิ่มนะครับ ขยับมาในส่วนของด้านล่างครับจะเห็นติ่งอีกแล้วนะครับเป็น item ที่เหล่าชาวแฟนคลับ Xpander Cross เนี่ยนะครับนิยมจ่ายตังอัปเกรดเพิ่มมากๆนั่นคือกล้องรอบคัน360องศานะครับสามารถบันทึกภาพได้รอบคันเลยซ้ายขวาหน้าหลังนะครับรวมทั้งสามารถเวลาที่เราจอดข้างถนนหรือจอดในบริเวณมุมแคบๆเนี่ยนะครับสามารถทำได้ดีเพราะว่าเรามีกล้องช่วยนั่นเองนะครับแล้วก็ขยับลงมาด้านล่างครับจะเป็นกรอบป้าย Ralliart นะครับแต่คันนี้สังเกตว่าจะไม่มีการติดชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน นะครับคันนี้พี่กิ๊กบอกว่าเดิมๆพี่ชอบหน้าเดิมๆมากกว่าเดิมๆดูดุดันนะครับแต่ว่าคันนี้ครับยังไม่หมดครับคันนี้พิเศษกว่าคันของพี่พักนะครับอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือมีการอัปเกรดในส่วนของบันไดข้างด้วยครับเดี๋ยวผมพาไปชมโอเคนะครับในส่วนของคันของพี่กิ๊กลูกค้า FC จากพัทยาเนี่ยนะครับในส่วนของด้านข้างเทียบกันกับลูกค้าของพี่พักนะครับที่เป็น FC นครปฐมนะครับแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับด้านข้างของพี่พักเนี่ยนะครับมีการติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตรอบคันใช่ไหมด้านหน้าก็มีด้านข้างก็มีสเกิร์ตให้แบบนี้เป็นของ Rider M นะครับส่วนของพี่กิ๊กที่อยู่พัทยาเนี่ยนะครับคันนี้ไม่ได้ติดสเกิร์ตรอบคันแต่มีการอัปเกรดติดตั้งเพิ่มในส่วนของบันไดข้างนี่นะครับเป็นสไตล์ของ Xpander Cross นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Cross ตัวปัจจุบันหรือ Cross ตัว ก่อนหน้านี้นะครับนิยมมากๆในส่วนของการติดตั้งบันไดข้างนะครับซึ่งบันไดข้างเนี่ยนะครับรับน้ำหนักได้จริงนะผมหนัก100 กว่าโลผมยืนสบายเลยเนี่ย <laughs> ผมหนัก70 กว่าโลนะครับขึ้นยืนสบายๆนะครับช่วยในการที่เราขึ้นยืนบางทีเราขึ้นยืนทำความสะอาดหรือเราติดแหลกหลังคาเราสามารถขึ้นยืนบันไดนะครับเพื่อหยิบของได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคันนี้พี่กิ๊กอัปเกรดเพิ่มในส่วนของบันไดข้างนะครับไม่ได้แถมนะครับลูกค้าจ่ายตังค์อัปเกรดเพิ่มนั่นเองนะครับรับประกันงานให้1 ปีนะครับยาวๆไปเลยก่อนที่ไปดูด้านหลังนะครับผมจะเทียบให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับด้านซ้ายมือของผมนี่คือสี two-tone เขียวหลังคาดำนะครับจะเริ่มดำตั้งแต่จากบริเวณนี้เลยนะ ปรืดขึ้นไปทั้งหลังคาเลย รวมทั้งหูกระจกด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบสีล้วน สีล้วนก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ คันนี้คือจะเป็นสีเขียวทั้งลำเลยนะครับ แล้วก็มีการเล่นสีดำเงาสลับนั่นคือบริเวณราวหลังคาและกันสาดนะครับ รวมทั้งฟิล์มที่เราติดนะครับ มองด้านนอกกระจกก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นแนว two-tone เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าแนวคันนี้นะครับจะเป็น two-tone มากยิ่งกว่าแค่นั้นเองนะครับ ใครชอบแบบนี้หรือชอบแบบนี้นะครับ คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ หรืออยากได้รถแบบไหนนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังต่อครับ โอเคนะครับ แล้วก็ 2 คันนี้นะครับ เป็นอะไรที่บังเอิญมากๆ ให้เรามาเปรียบเทียบให้ดูได้นะครับ ซึ่งคันของพี่พัฒน์เนี่ยนะครับ มีการอัปเกรดนะครับ จ่ายตังค์เพิ่มนะครับ ในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้านี่นะครับ เป็น item ที่ชาว Xpander นะครับ ไม่ว่าจะเป็น GT หรือ Cross ก็นิยมไม่แพ้กัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าท้ายไฟฟ้าเนี่ยนะครับ จะพิเศษขนาดไหนแล้วดีกว่าชาวบ้านเขายังไงนะครับ เพราะว่าท้ายไฟฟ้านี่ผมขอโม้หน่อยนะครับ เป็นตัวที่ นำเข้ามาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่เขาคัดเข้ามาแล้วเป็นงานแบบพรีเมียม มีการอัปเกรดในส่วนของโช้ค กล่องควบคุมเนี่ยนะครับ เป็นกล่องทองนะครับ จะโปรแกรมเนี่ยจะดีกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ผมติดไปเนี่ยยังไม่เคยเจอค้าง ไม่เคยเจองอแง แล้วก็ ยังไม่เคยเคลมเลยนะครับ ยังไม่เคยเคลม ต่างจากก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าผมไม่แนะนำให้ติดท้ายไฟฟ้า เนื่องจากว่าหลังโชว์รูมเนี่ยนะครับ ลูกค้าขับรถเข้ามาเนี่ยนะครับ คันที่ติดท้ายไฟฟ้าออกไปเนี่ยนะครับ มีปัญหากันเยอะมากนะครับ นั่นคือท้ายไฟฟ้ามันยังไม่ได้คุณภาพนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่ผมแนะนำให้ติดเนี่ยนะครับ บอกเลยว่างานดีมากๆนะครับ ไม่ใช่เกรดที่เขาแถมหรือยิง ad โฆษณากันทั่วไปนะครับ เป็นเกรดที่ผมแถมไม่ไหวนะครับ ลูกค้าต้องจ่ายตังค์อัปเกรดจ่ายตังค์ซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับ แต่บอกเลยว่างานดีมากแล้วรับประกันยาวๆ2ปี มีปัญหามีบริการ service วิ่งดูให้ถึงหน้างานถึงหน้าบ้านถึงที่ทำงานของท่านเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ คันนี้ครับติดตั้งท้ายไฟฟ้าครับ วิธีการเปิดได้ 3 แบบนะครับ เปิดจากการกดที่ท้ายนะครับ เปิดได้จากรีโมทนะครับ รวมทั้งเปิดจากคอนโซลบริเวณด้านหน้า ซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ เปิดได้ 3 รูปแบบเลยนะครับ ส่วนการปิดก็ปิดได้ 3 รูปแบบเหมือนกัน ปิดจากบริเวณนี้ ปิดจากคอนโซลด้านหน้า หรือปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ มาดูครับ ท้ายไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มีการอัปเกรดนะครับในส่วนของโช้คเพิ่มนั่นเองนะครับ โช้คที่ใส่เนี่ยนะครับ จะใหญ่ขึ้นพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูเนาะ พยายามเทียบทุกคลิปเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ความแตกต่างของมันประมาณ 2 เท่ากว่าๆเกือบ 3 เท่าอะครับ ความใหญ่เพราะฉะนั้นอัตราการหน่วงนะครับ อัตราการรับแรงนะครับ จะรับได้ดีกว่าโช้คตัวเดิมมากๆนะครับ ปัญหาหลักๆนะครับ ในส่วนของท้ายไฟฟ้าที่มันค้างที่มันงอแงที่มันมีปัญหาเนี่ยนะครับ เกิดจากการที่โช้คเนี่ยครับไม่มีคุณภาพเรื่องแรกนะ อันที่ 2 คือโปรแกรมไม่เสถียรนะครับ ซึ่ง 2 อย่างนี้นะครับเป็นปัญหาที่ชาว Xpander ที่ติดท้ายไฟฟ้าตัวถูกนะครับ จะมีปัญหามากๆนะครับ เคลม บ่อยมากๆ แล้วก็ค้างแก้ไม่จบด้วยนะครับ วิธีการเดียวที่จะทำให้มันจบคือต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ที่มันดีกว่าเดิม ต่อให้เราเปลี่ยนตัวใหม่แต่เป็นรุ่นเดิมนะครับ ก็ยังมีปัญหาค้างอยู่นะ ผมก็ไม่เคยติดเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อย่างหนึ่งเลยที่ผมกับมิ้นคิดตลอดนะครับ คือเราจะไม่ติดของแถมที่มันไม่มีคุณภาพ เพราะว่าเวลาลูกค้าเข้ามาเคลม มันทำลายเขาเรียกอะไร มันใช้เวลาที่เราจะไปสร้างความสุข คือแทนที่วันหยุดผมจะได้ไปเที่ยวลูกค้าจะได้ไปเที่ยวนะครับ เราต้องมานัดเจอกันเพื่อเอารถมาเคลม ไม่สนุกเลยนะครับ บอกเลยครับ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้เป็นของพี่กิ๊กลูกค้าจากพัทยา คันนี้ใส่ท้ายเดิมๆนะครับ ท้ายเดิมๆเนี่ยนะครับ วิธีการเปิดกดปุ๊บยกนะครับ เขาจะยกขึ้นเลยแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความหรูหราแนะนำติดท้ายไฟฟ้าเพิ่มนะครับ บางทีลูกค้าบอกว่าไม่ชอบมากๆเลยเวลาที่ มีคนนะครับ หรือลูกๆนะครับ หรือภรรยาหรือแฟนนะครับ ปิดประตูท้ายรถแรงๆนะครับ เลยชอบท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะ ท้ายไฟฟ้า เวลาปิดมันจะ smooth แค่ไหน นี่นะครับ แบบนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราติดท้ายไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เวลาเราปิดเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องกังวลเลยว่ารถท้ายรถเราเนี่ยจะช้ำ นี่นะครับ เวลาเราติดท้ายไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เวลาปิดเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดความ smooth นะครับ เวลาปิดเนี่ยนะครับ ไม่ต้องกลัวท้ายรถเราช้ำเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นท้ายเดิมๆเนี่ยนะครับ เวลาปิดก็ไม่ช้ำแน่นอน ถ้าเกิดเราปิดเป็นนะครับ เราดึงลงมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ใกล้ๆอย่างนี้ครับ แล้วก็กดนิดนึง แค่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าดึงเหวี่ยงตึ้มอย่างเงี้ยครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับ อนาคตพวกกระเดื่องแล้วก็พวกสลักนะครับ อาจจะพังนะครับ ต้องเข้ามาเคลมนะครับ อันนี้เป็นการเทียบกันระหว่างท้ายเดิมๆนะครับ กับประตูท้ายไฟฟ้าด้านหลังนะครับ เปิดได้ 3 รูปแบบนะ ท้ายไฟฟ้า เปิดจากรีโมทนะครับ เปิดจากคอนโซลด้านหน้าคนขับ อันที่ 3 คือเปิดจากด้านท้ายรถเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งด้านหลังครับ ซึ่งชุดแต่ง Rider M นะครับ ก็จะเป็นทรงท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้นะครับ ออกมาจากโรงงาน ด้านหลังไม่มีเส้นไฮไลท์สีแดงนะ แต่มีโลโก้ Sport Rider M บริเวณนี้ให้นะครับ รวมทั้งมีการที่เราติดตั้งเพิ่มให้นั้นก็คือเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ถอยจอดทำงานควบคู่กับกล้องเลนส์วายด้านหลังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าถอยรถเนี่ยนะครับ จะได้ทั้งเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากเซ็นเซอร์ที่จับระยะจับวัตถุนะครับ จะมีเสียงเตือนติ๊ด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 ยิ่งเสียงลากยาวมากเท่าไหร่นั่นคือเข้าใกล้วัตถุเท่านั้นนะครับ ส่วน กล้องเนี่ยนะครับก็จะเป็นเลนส์วายนะครับ มองภาพได้มุมกว้างมากๆนะครับ แล้วก็แสดงภาพนะครับที่จอด้านหน้ารถนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูจอนะครับ ฟังเสียงแล้วก็ดูกระจกข้างประกอบ เพราะฉะนั้นการถอยรถของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ safety สูงมากๆนะครับ คันนี้เหมือนกันครับ คันนี้ถึงแม้จะไม่ได้ติดในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะครับ เราก็ติดในส่วนของ เซ็นเซอร์ถอยให้นะครับรวมทั้งกล้องเลนส์วายเหมือนกันเวลาถอยเนี่ยนะครับ ภาพก็จะขึ้นที่จอนะครับเซ็นเซอร์ก็จะทำงานจับวัตถุนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถอยเนี่ยนะครับได้ความปลอดภัยทั้ง2คันแต่ความสวยงามนะครับจะคนละแบบ คันที่เป็น two-tone ด้านหลังอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างนะครับสปอยเลอร์หลังบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นสีดำรวมทั้งครีบฉลามด้วยนะครับแต่คันที่เป็นสีเขียวล้วนของพี่พักเนี่ยนะครับ FC จากนครปฐมเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีเขียวทั้งคันเลยรวมทั้งครีบฉลามนะครับดำด้านบนเพียงราวหลังคาเท่านั้นส่วนคันนี้ครับดำด้านบนหมดเลยครับมีการเล่นสีดำเงาแล้วก็กาบบริเวณนี้นะครับที่เป็นกาบยึดราวหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับแบบนี้เลยนะครับในส่วนของเบ้ามือครับคันนี้ทั้ง2คันเลยนะครับติดเป็นเบ้ามือแบบ Kevlar นะครับบอกเลยเป็นลายที่ยอดฮิตมากๆนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาด้านบนอีกนิดนึงครับจะเป็นในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นี่นะครับคิ้วกันศาสตร์2คันนี้ก็จะติดให้เป็นงานพรีเมียมสุดๆเลยนะครับเป็นงานฉีดขึ้นรูปนะครับจะไม่ใช่งานปั๊มถ้างานปั๊มเนี่ยมันจะบางนะครับเวลาที่เราขับรถเร็วๆนะครับแล้วมีลมเข้าไปเนี่ยนะครับจะเกิดการฉีกขาดได้ง่ายแต่งานฉีดเนี่ยนะครับผมยังไม่เคยเคลมลูกค้าที่บอกว่ากันศาสตร์ฉีกขาดเลยนะเพราะว่าเวลาลูกค้ามาโยกดูนี่จะรู้เลยครับว่ามันต่างกันนะครับเคยมีลูกค้าเอารถที่ซื้อจากที่อื่นเนี่ยนะครับเอารถมาเข้าศูนย์แล้วนะครับมาเจอผมรีวิวรถเนี่ยนะครับก็มาเจอคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ครับก็อยากได้นะครับก็มีการสั่งซื้อเพิ่มไปติดก็มีนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดเข้าไปดูด้านในครับ เปิดมาก็จะเจอกับสครับเพจกันรอยนะครับแบบ2ชั้นสวยงามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ คันนี้นะครับ เป็นคันของพี่พักนะครับลูกค้า FC จากจังหวัดนครปฐมนะครับคันนี้เนี่ยนะครับมีการปูพรม VIP เป็นสีดำด้ายทองนะครับซึ่งบอกเลยว่าพรม VIP เนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่งานที่ขายตามแอปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลาหรือชูนะครับ ลาหรือชูเนี่ยนะครับผมเคยสั่งมาให้แล้วผมไม่กล้าติดให้ลูกค้านะครับเพราะว่า1บาง2หนังเป็นหนังเทียมนะครับซึ่งอันนี้นะครับเป็นหนังคือเป็นหนังสังเคราะห์แต่มันสามารถ ทำความสะอาดได้ง่ายมากแล้วก็หนามากเวลาน้ำหยดใส่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนใบบัวเลยครับน้ำจะกลิ้งเลยนะครับสามารถเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ดูดฝุ่นได้ง่ายด้วยนะครับที่สำคัญเพิ่มความหรูหราเวลาขึ้นรถที่ปูพรมด้วยพรม VIP นะครับเราจะรู้สึกว่าแบบ ผมชอบ feel เวลาที่เราถอดรองเท้าและเอาเท้าเหยียบที่พรมมากมันจะรู้สึกนุ่มแล้วก็สบายมากๆโอเคนะครับมาดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับไฮไลท์มากๆเลยนะครับนั่นก็คือจอ Android นะครับซึ่งจอ Android ตัวนี้นะครับพอเราติดกล้อง360องศาเนี่ยนะครับ จะเพิ่มสเปคจอด้วยนะครับเป็นแบบ RAM 4นะครับเดี๋ยวผม touch screen ให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหม touch screen ติดมือเลยนะครับหลายๆคนนะครับมีลูกค้าผมเนี่ยนะครับเป็นช่าง ซื้อจอ Android เนี่ยครับมาติดในส่วนของรถคันเก่าของตัวเอง บอกเลยว่าทำไมมัน touch screen ต่างกันจังเลยน้องป้อนะครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเลือกสเปคตัวพรีเมียมมาติดให้ลูกค้านะครับผมคิดเสมือนว่ารถคันนี้เป็นรถของเราเองนะครับเราจะติดแต่แบบของดีๆให้ลูกค้านะครับเพราะว่ารถคันเกือบล้านนะครับถ้าติดของโหลๆมันก็ ไม่ work อะผมว่านะครับ กล้อง 360 องศานะครับ สามารถดูได้หลายมุมมองมากๆนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น top view นะครับ แล้วก็เห็นด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาด้วยนะครับ อันนี้เป็นมุมมอง top view ด้านหน้าไว้กะระยะจอดนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นมุมมองของการบันทึกภาพด้านหน้ารถนั่นเองเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมเปิดให้ดูนะครับ video list นะครับ แล้วก็กด play นะครับ กล้องเนี่ยนะครับจะถูกบันทึกรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหลังด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะบันทึก 3-5 นาทีนะครับ บันทึกแล้วก็เซฟทับไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้จากการเปิดผ่านจอ Android นะครับ รวมทั้งการถอดแฟลชไดรฟ์แล้วไปเปิดในคอมดูก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแบบแรม 4 เลยนะครับ ความชัดให้ถึง 4K นะ ชัด 4K เลยนะครับ ชัดกว่า Full HD เนี่ยนะครับ ถึง 4 เท่านะครับ ชัดกว่า 4 เท่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดวิดีโอให้ดูว่ามันชัดแค่ไหนนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ชัดมากๆนะครับ เป็นวิดีโอแบบ 4K เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถโหลดหนังนะครับ ใส่แฟลชไดรฟ์ที่เป็นไฟล์ชัดๆ 4K นะครับ มาดูในรถได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ใครที่เป็นสายอาหารนะครับ นี่ดูเห็นไหมเป็ดช่ำๆ <laughs> นะครับ สามารถดูนะครับ ดูหนังแบบ 4K ได้เลยนะครับ อันนี้ชัดมากนะครับ เป็นจอ Android ตัวงานพรีเมียมเลยนะครับสำหรับฟิล์มนะครับ คันนี้นะครับติดเป็น 80 รอบคัน แล้วก็ด้านหน้า 60 นะครับ คือมันขับสบายนะครับ กลางวันเนี่ยขับสบายมากๆ ส่วนกลางคืนเนี่ยนะครับ ไม่รบกวนการขับขี่เลยนะครับ เพราะว่าฟิล์มที่เรานำเข้ามาติดนะครับ เป็นฟิล์มนำเข้าจากอเมริกา กันความร้อนได้ดี กันแสงได้ดี ที่สำคัญที่ผมชอบมากๆเลยคือ มองข้างนอกเนี่ยเหมือนมืดๆนะครับ แต่อยู่ข้างในรถมองออกไปเนี่ยสว่างนะครับ ชอบมากๆเลยที่สำคัญรับประกันให้ยาวนานถึง 8 ปีนะครับ รถเราผ่อนได้นานสุดแค่ 7 ปีใช่ไหมผ่อนรถหมดแล้วนะครับ ฟิล์มยังรับประกันอยู่เลยนะครับ รับประกันนานมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ มาดูในส่วนของคันพี่กิ๊ก FC จากพัทยากันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูนะครับ คันนี้นะครับติดฟิล์ม 3 บานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับ 3 บานหน้าคือตรงไหนบ้างนะครับ ข้างคนขับ ฝั่งคนขับ แล้วก็ด้านหน้าคนขับนะครับ นั่นคือเราเอาไว้สำหรับการมองกระจกนะครับ เพราะว่าลูกค้าใช้รถต่างจังหวัดผมเลยแนะนำนะครับ ให้ติด 3 บานหน้า 60 เพราะเวลาที่เราถอยนะครับ เวลากลางคืนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นฟิล์ม 80 เนี่ยนะครับ อาจจะต้องเป็นสายตาวัยรุ่นสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเป็นวัยผู้ใหญ่หรือวัยกลางคนขึ้นไปเนี่ยนะครับ จะเริ่มลำบากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นติด 60 ดีกว่านะครับ กลางวันก็มืดนะครับ กลางคืนก็ขับสบายนะครับ ส่วนด้านหลัง 3 บานเนี่ยนะครับ ก็ติดเป็น 80 ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในการขับขี่อยู่แล้วนะครับ ผู้โดยสารด้านหลังก็นั่งสบายๆได้เลยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นี่นะครับมาดูคันนี้ครับคันนี้ครับขังของพี่กิ๊กนะครับ FC จากพัทยาติดตั้งพรม VIP สีฟ้าได้สีครีมสวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับพรม VIP ทั้งคันเหมือนกันนะครับแล้วก็ติดตั้งเพิ่มนะครับในส่วนของไฟสองเท้านะครับซึ่งไฟสองเท้าเนี่ยดีมากๆเลยเวลาที่เราทำของร่วงในเวลากลางคืนเนี่ยนะครับเราสามารถมองเห็นแล้วก็เก็บได้ง่ายนะครับไม่ต้องเปิดแฟลชมือถือเนาะนะครับ scuff plate นะครับคันนี้ติดตั้ง scuff plate 2ชั้นเหมือนกันแต่เป็นแบบมีไฟนะครับสวยงามนะครับติดตั้ง scuff plate แบบมีไฟ ลูกค้าอัปเกรดจ่ายตังค์เพิ่มนะครับในส่วนของ scuff plate แบบมีไฟที่ผมติดตั้งให้แล้วก็แถมฟรีเนี่ยนะครับจะเป็น scuff plate 2ชั้นเหมือนกันแต่ไม่ใช่แบบมีไฟแบบนี้นะครับถ้าเกิดอยากได้แบบมีไฟก็เพิ่มอีกหลักพันนึงครับพันกว่าบาท 2,000 นะครับแล้วแต่แบบแล้วแต่ลายที่ลูกค้าเลือกนะครับแล้วก็ในส่วนของจอนะครับคันนี้นะครับลูกค้าไม่เพียงแค่อัปเกรดในส่วนของกล้อง360องศาเพิ่มนะครับคันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มในส่วนของจอด้วยซึ่งจอคันนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะนะครับเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างแคบเป็นจอแบบ 12.5 นิ้วนะครับใหญ่มากๆนะครับเหมือนกับรถเบนซ์รถ BM เลยนะครับคือหรูหรามากๆเลยนะครับแล้วก็กล้องรอบคันเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะครับเพราะว่าเขารองรับ 4K เหมือนกันแล้วที่สำคัญคือความละเอียดของหน้าจอพิกเซลหน้าจอครับคือมันสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามุมมองกล้องนะครับมันจะดีกว่าคันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะครับอัปเกรดเพิ่มได้2แบบนะครับเราจะสามารถอัปเกรดเพิ่มได้สูงสุดเลยนะครับนั่นคือจอแบบแรม 6 คือแรงสะใจไปเลยนะครับทัชสกรีนติดมือไปเลยนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับ โอเคนะครับจากที่ผมรีวิวไปนะครับหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับหลายคนอาจจะชอบแบบคันนี้ครับที่เป็น two-tone สีเขียวหลังคาดำหรือหลายๆคนนะครับก็ชอบสีเขียวล้วนแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถ rare item นะครับในส่วนของ Xpander Cross สีเขียวและเขียวหลังคาดำเป็นรถที่หายากมากๆแต่ที่มิตซูพระนครสายไหมของเรานะครับมีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับโดยเฉพาะที่ช่องของเรานะครับเราขาย Xpander นะครับเป็นยอดอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับรวมทั้งโชว์รูมเราเนี่ยครับเป็นยอดอันดับหนึ่งของประเทศในส่วนของการขาย Xpander เพราะฉะนั้นรถที่ลูกค้าได้ไปเนี่ยจะไม่ใช่รถค้างสต็อกแน่นอนนะครับของเราเนี่ยเป็นรถใหม่นะครับเราไม่มีรถค้างสต็อกขายนะครับรถเราเนี่ยเป็นรถที่ผลิตเสร็จใหม่ๆส่งปุ๊บแต่งปั๊บลูกค้ามารับปุ๊บเลยนะครับ โอเคนะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถสวยๆนะครับโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับเรามีบริการทำเอกสารฟรีถึงที่บ้านถึงที่ทำงานนะครับแล้วก็มีบริการจัดส่งรถนะครับให้ทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับสามารถซื้อรถกับเราได้สามารถจองออนไลน์ได้นะครับเรามีตัวตนทางโลกออนไลน์นะครับมีหน้าตาชัดเจนนะครับโอนจองได้เลยนะครับเอาง่ายๆนะครับลูกค้า 80% ของเรานะครับก็จองออนไลน์นะครับโทรเข้ามาจองนั่นเองนะครับ 20% มาเจอเราที่โชว์รูมนะครับท่านจะสะดวกเข้ามาหรือไม่สะดวกเข้ามาก็ตามแต่นะครับสามารถซื้อรถกับเราได้เช่นกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนพร้อมกับรถสวยๆ2คันนี้ครับสวัสดีครับ ทีนี้เรื่องของแสงในหน้าจอนะครับ ที่ไม่ได้คาด
อันนี้ต่อไปนะคะน้องมิ้นจะไปส่งพัทยาฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่พัทยาเรียบร้อยแล้วนี่พาน้อง Xpander Cross เขียวมาส่งเจ้านายนะคะ ตอนนี้ก็รอเจ้านายมารับนะคะ นี่คือบรรยากาศ นะคะ ใครนะคะที่อยากได้รถแต่งสวยนะคะ แล้วไม่มีเวลาไปดูรถหรือไม่มีเวลามารับรถนะคะ น้องมิ้นจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบนี้เลย จัดส่งจริงนะคะ ไม่ได้จัดส่งทิปแน่นอนนี่ค่ะคันนี้เลย Xpander Cross เขียวคันนี้เลย นี่ค่ะ ก็ตอนนี้รอเจ้าของบ้านมารับอยู่นะคะ ใครที่สนใจรถมิตซูอย่าลืมคิดถึงเซลมิ้นด้วยนะคะ
ไว้ประมาณนี้แต่กรณีที่เราจอดรถตากแดดแล้วมันร้อนมากๆนะครับพี่ขึ้นมาบนรถที่กด Max Cool ได้เลย กด Max Cool มันจะทำให้อุณหภูมิในรถเย็นเร็ว นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับสามารถเปิดได้จากตรงนี้นะครับ สามารถเปิดแรงลมได้เลยนะครับใช่ไหมครับแล้วเราก็สามารถลดได้